บริษัท King Herb World 1999 จำกัดครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพล ลิ้มธำรงกุล ประธานบริษัท โดยรวมของบริษัท King Herb เราทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพครับ แล้วก็เรื่องของเครื่องดื่มในกลุ่มของกาแฟ ในสถานการณ์ปัจจุบันโควิด เรื่องของเศรษฐกิจการเมืองทุกอย่างเนี่ยก็มีผลกระทบโดยรวม ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดก็ตามแต่ แต่ที่แน่ๆครับในการทำธุรกิจของ King Herb เรามุ่งเน้นด้านสุขภาพครับ เรามุ่งเน้นเรื่องของการทำให้ผู้ที่มาร่วมธุรกิจกับเรา ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และมีความสุขในการทำธุรกิจครับ เราทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสุขภาพ แน่นอนเราใช้คำว่าแพทย์ทางเลือก ปกติแล้วเวลาเราดูแลสุขภาพเนี่ยเราจะดูแลสุขภาพด้วยหนึ่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ยาเคมี แต่อย่าลืมนะครับว่าสมุนไพรเนี่ยที่มีมาตั้งแต่อดีตโบราณตกาลเป็นพันๆปีที่ผ่านมา เราอยู่ได้ด้วยยาสมุนไพรและแน่นอนครับผลิตภัณฑ์ที่เราได้ทำธุรกิจอยู่ตอนนี้ก็คือคอราต้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำภูคาว เราทำโครงการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2564 นั่นคือโครงการคืนคนสุขภาพดีสู่สังคม นั่นคือโครงการของวัดพระบาทน้ำพุของเจ้าคุณอรงกฎนะครับที่เราได้มีการนำสมุนไพรทางเลือกคอราต้าไปดูแลสุขภาพสำหรับผู้ที่ติดเชื้อโรคเอดส์ที่วัดพระบาทน้ำพุนี่คือโครงการที่เราทำอยู่จนถึงปัจจุบัน 8 ปีแล้ว และเราเคยทำโครงการที่เราหยุดไปแล้วประมาณ 5 ปีก่อน นั่นคือโครงการดูแลสุขภาพสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพ โดยมาเข้าโครงการไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพล สาขาขอนแก่น สาขามุกดาหาร ในแต่ละโครงการที่เราทำมา เราทำโครงการต่อเนื่อง ติดต่อกันประมาณ 3-4 ปี เราได้หยุดโครงการนั้นไป แต่เรากำลังจะเริ่มโครงการนี้ใหม่ เพราะเราเล็งเห็นว่าพี่น้องเราคนไทย ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย ก็ต้องการมีสุขภาพดีด้วยกัน ฉะนั้นแล้วเป็นนโยบายที่ผมและท่านรองประธาน รวมถึงคณะผู้บริหารบริษัทโครงการดีๆอย่างนี้ เราหน้าที่จะสืบสานแล้วก็หน้าที่จะช่วยเหลือดูแลสุขภาพของคนไทยและทุกๆคนด้วยกันต่อไปครับ สุขภาพคือสิ่งสำคัญ ผมเชื่อว่าสุขภาพดีเนี่ยสำคัญครับ แล้วยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้ สถานการณ์โรคระบาดระลอก 3 ระลอก 4 ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโควิดอัลฟาเดลต้ายังมีแกมมานะครับยังมีอีกหลายๆเชื้อที่มีการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด อีก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้า อาจจะมีเชื้อตัวใหม่ที่แรงกว่าโควิดมาอีกก็ได้ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับ ดูแลสุขภาพด้วยกัน ด้วยการดูแลสุขภาพด้วยคอราต้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำภูคาว สร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิต้านทานด้วยกันดีกว่าครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประพล ลิ้มธำรงกุล ประธานบริษัท King Herb World 1999 จำกัด ตำแหน่งผู้ช่วยแพทย์แผนไทยของกระทรวงสาธารณสุข สมาคมแพทย์แผนไทย ผมมีความยินดีและดีใจครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของทุกท่าน King Herb เราทำธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบัน เราทำธุรกิจด้วยความรักและความห่วงใยที่มีให้ต่อเพื่อนสมาชิก รวมถึงผู้บริโภคทุกท่านดูจากรางวัลข้างหลังนี่คือเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรางวัลที่ King Herb เราได้ประกอบธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบันมีมากมายหลายสิบรางวัล ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเทพทองพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รางวัลตาช่างทอง รางวัลสิงห์ทอง รางวัลกินนรี รางวัลคุดทอง และยังมีรางวัลอีกมากมายที่ทางบริษัท King Herb โดยผมดร.ประพล ลิ้มธำรงกุลได้นำพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน แน่นอนครับ อยากจะบอกทุกท่านครับ ขอให้ท่านพิจารณา King Herb เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง 18 ปีที่ King Herb เปิดมา King Herb ไม่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมในการทำธุรกิจ King Herb ก็ไม่มีวันนี้อย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกท่านก้าวเข้ามาสู่ครอบครัว King Herb ด้วยกัน และท่านจะรู้ว่าความสำเร็จในชีวิตของการทำธุรกิจขายตรง หรือธุรกิจเครือข่ายสำเร็จได้โดยท่านและเราร่วมมือกัน เราจะประสบความสำเร็จนี้ไปด้วยกัน นะครับ สวัสดีครับ